กลุ่มบริษัททรูร่วมกับสวนหลวงรเก้าและเจริญโภคภัณฑ์จัดงานดนตรีเฉลิมพระเกียรติด้วยรักและภักดี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามราชสวนหลวงรเก้าค่ะ โดยมีศิลปินนักร้องร่วมให้ความบันเทิงล้นเวที เช่นหลังร็อกเคสตราโจก้อง นูโว ติ๊กชีโร่ รวมถึงศิลปินจากบ้าน ซึ่งนอกจากจะมีกิจกรรมบนเวที ก็ยังมีนิทรรศการที่น่าสนใจและการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติอีกด้วยล่ะค่ะ
แค่กลุ่มหนึ่งนะคะที่มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ เอ เอฟ เพราะว่าจริงๆแล้วมี สิบห้า คน เราก็จะแสดงกันวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ เราจะแสดงทั้งหมดทั้งหมด สิบห้า คนและ สี่สิบ นาทีด้วยกันค่ะ คอนเสิร์ตในวันนั้นค่ะ
เพื่อเป็นการรวมพลังพวกเรา เอ เอฟ นะคะ เหมือนเป็นกลุ่มตัวแทนเยาวชนที่รักในเสียงเพลง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งด้านที่ในหลวงท่านเองก็มีพระปรีชาสามารถด้านนี้นะคะ
ค่ะ
ในการรวมพลังเพื่อเทิดพระเกียรติให้กับท่านในวันสำคัญของมงคลแห่งปีปีนี้ค่ะ
สวนหลวงรเก้านี่คือแบบเป็นสถานที่ที่แบบสวยมากๆอยู่แล้วช่วงตอนนั้นก็เป็นหน้าหนาวพอดีก็ไปดูดอกไม้ไปดูอะไรก็คือแบบมันมีทุกอย่างให้ทำเลยครับแล้วก็
ใช่ มีของขายเยอะแยะเลยด้วยเหมือนตลาดน้ำเนี้ยค่ะ
อ่าใช่มีของขายเยอะแยะเลยครับ
ก็แล้วก็มีคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมายค่ะ แล้วพวกเราเตรียมเพลงพิเศษเอาไว้แน่นอนค่ะ อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะ
งานดีๆ และที่สำคัญนะครับ ฟรีทั้งงานไม่ควรพลาดเลยนะครับ ยังไงก็ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมมหามงคลงานนี้ได้ เก้า ธันวาคมนี้นะครับ